ครับหวัดดีเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ฝนตกนะครับก็มีเรื่องราวมาเล่านะครับชีวิตวัยรุ่นนะครับชีวิตวัยรุ่นก็มาตักเตือนนะครับวัยรุ่นอาจจะขึ้นใหม่เยอะแยะมากมาย นะครับในการทำผิดหนึ่งครั้งนะครับมันจะมีคดีติดตัวนะครับหรือว่าเขาเรียกว่าอาชญากรอาชญากรรมนะครับถ้าเรามาผิดซ้ำสองนะครับนะสังคมเขาจะตาหน้าว่าเป็นอาชญากรอาชญากรรมมันแก้ไม่หายนะครับนะของพวกนี้ นะครับมันแก้ไม่หายนะครับนะ ผมจะเล่านะครับนะผมจะเล่าในชีวิตวัยรุ่นของผมนะครับเมื่อก่อนผมใช้ชีวิตนะครับ ก็ ทุกอย่างนะครับที่วัยรุ่นเขาประสบพบเจอนะครับที่ผมเจอ นะทุกอย่างที่เราได้เรียนรู้นะครับไม่ว่าอบายมุขอบายมุขต่างๆนะครับเรื่องราวต่างๆนะครับไม่ว่าจะเกี่ยวกับ อของผิดกฎหมายต่างๆนะครับไม่ว่าจะเกี่ยวกับแม้แต่กระทั่งนะครับ อา อาวุธสงคราม นะครับแต่ผมก็ผ่านมาได้นะครับทำไมผมผ่านมาได้ นะก็จะมาเล่ากันนะครับเพื่อตักเตือนน้องๆในสังคมนะครับเพื่อตักเตือนวัยรุ่นในสังคมกัน นะครับ มันจะมีอยู่จุดจุดหนึ่งนะครับนะของชีวิตวัยรุ่น นะ ทำไมทุกคนเป็น อาอาชญากรอาชญากรรม นะครับ บางทีบางครั้งมันขึ้นอยู่กับสังคม นะครับเข้าใจนะสังคมเพื่อนฝูง นะครับบางทีตัวเรานี่นะครับตัวเราอ่ะดีอยู่แล้วนะครับบางทีทำมาหากินตามปกตินะครับก็รู้อยู่ว่าชีวิตวัยรุ่นนะครับเพราะว่าเราแยกออก นะครับจากเพื่อนฝูงไม่ได้ นะครับคำว่าแยกออกจากเพื่อนฝูงไม่ได้ก็คือนะเวลาเพื่อนนะครับสรรเสริญสิ่งมอมเมาต่างๆมาให้เรานะครับเราอยู่ในแก๊งนั้นกลุ่มนั้น นะครับเราต้องประพฤติปฏิบัตินะครับปฏิบัติตนนะครับเหมือนกับเพื่อน แน่นอนนะครับเรื่องนี้นะครับนะหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยเพื่อนมันจะชั่วก็ชั่วไปเพื่อนมันจะทำอะไรก็ทำไปเราไม่ทำนะครับเป็นไปไม่ได้ นะครับ ในเมื่อว่าเราอยู่ในสังคมนั้นนะครับต่อให้เราอยู่ในสังคม แบบนั้นนะครับเราเป็นคนดีก็จริง นะครับแต่เพื่อนเราเป็นคนเลว นะ ฉะนั้นนะครับเวลามีปัญหาขึ้นมานะครับมีคดีความขึ้นมานะครับเขาจะรวมหมดเลยนะครับเขาไม่ได้แยกแยะว่าไอ้นี่ทำผิดไอ้นี่ไม่ได้ทำไอ้นี่ไปนั่งดูนะครับเจ้าหน้าที่กฎหมายบ้านเมืองเขาจะรวมหมดเลย นะใครอยู่ตรงนั้นเหตุการณ์ณตรงนั้นใครทำอะไรตรงนั้นนะครับเพื่อนฝูงมีใครบ้างนะครับเจ้าหน้าที่เขาจะรวมหมดนะครับแยกมาสอบปากคำให้หมดนะครับการที่ ทำผิดหนึ่งคนนะครับ เพื่อนห้าคนทำผิดหนึ่งคนนะครับห้าคนนั้นต้องรับผิดชอบร่วมกันนะครับทำไมต้องรับผิดชอบร่วมกันนะครับเพราะว่า คุณรู้เห็นเป็นใจทุกอย่างนะครับนะ ตำรวจเขาจะมองแบบว่าคุณรู้เห็นเป็นใจทุกอย่างนะครับร่วมกันทำกระทำความผิด นะ นั่นแหละนะครับนะชีวิตวัยรุ่นนะครับบางทีบางครั้งที่ผมได้ไปผ่านมานะครับผมผ่านมาทุกอย่างนะครับนะไอ้ที่ออกโซเชียลทุกวันนี้มันเล็กๆสำหรับผมนะครับหลายๆครั้งนะที่ผมเคยเจอมามันหนักกว่านั้น นะครับ มันหนักกว่านั้นหลายเท่า นะ แม้แต่เขาอุ้มผมนี่ขึ้นไปบนเขายังจะเอาไปเอาผมไป ฆ่าเลยก็ว่าได้นะครับ ผมก็รอดมานะครับไม่รู้ว่ากี่ครั้งนะผมรอดมานะครับ การที่ผม <coughs> ทำเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับเราต้องคิดแยกแยะนะครับวิเคราะห์ให้ดีๆนะครับก่อนที่เราจะทำจะประพฤติปฏิบัติตนนะครับการคบเพื่อนนี่สำคัญนะครับ บางทีบางครั้งนะครับการคบเพื่อนนี่ ไปหาเรื่องคนอื่นแบบนี้นะครับผมก็เจอมาเยอะนะครับไปกับเพื่อนนะไปหาเรื่องคนอื่นเอาง่ายๆคือเพื่อนชวนนะครับเพื่อนมีเรื่องมีเรื่องมานะครับมาชวนเราไปหาเรื่อง นะครับมีเรื่องมาเอ้ยไอ้นั่นโยนขวดใส่นั่นพกอาวุธพกมีดพกปืนไปนะครับไปถึง ไอ้คนที่ชวนเราไปนี่นะ มันไม่ได้เข้าไปกับเราด้วยซ้ำนะบางทีมันเปิดก่อนก็จริงแต่มันจะถอยแต่ไอ้พวกที่ไปนี่เหมือนพวกเราที่ไปช่วยมันนะ นะ อาจจะโดนลูกหลงหรือว่าอาจจะเสียชีวิตหรืออาจจะพิการนะครับคนที่ชวนไปมันก็ไม่เป็นไรนะครับ นั่นแหละนะครับนะการคบเพื่อนนะครับนะบางทีเพื่อนเขาไม่ได้โดนจับเหมือนเรานะครับไอ้คนที่ไปด้วยนี่โดนจับนะครับไอ้คนที่ไปด้วยเสียชีวิตก็มีพิการก็มีเยอะแยะนะครับข่าวข่าวก็ออกให้เห็นหลายครั้งนะครับการคบเพื่อนนะครับเพื่อนจะพาคุณไปซวยนะครับ ทุกวันนี้นะครับนะการที่เราจะคบเพื่อนอะไรต่างๆนะครับเราคบเพื่อนที่หาเงินนะครับเราก็จะหาเงินเก่งตามเพื่อน นะเราคบคนที่ขยันเราก็จะขยันตามเพื่อน นะครับ เราคบเพื่อนที่สมองดีทำกับข้าวเป็นเราก็จะเป็นเหมือนเขานะครับแต่ถ้าเราคบเพื่อนอันธพาลนะครับเราก็จะเป็นอันธพาลเหมือนเขานะครับคบเพื่อนนักเลง ก็จะเป็นนักเลง นะครับเหมือนกันกับเขานะครับการคบเพื่อนที่สำคัญนะครับการอยู่ในสังคม นะ สิ่งที่ผมเคยผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นอบายมุขต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผิดกฎหมายต่างๆนะครับผมผ่านมาทุกอย่างทุกเรื่องราว นะครับ ผมผ่านมาหมดเลยนะครับแต่ผมไม่เคยมีคดีทางด้านประวัติเสียทางด้านอาชญากรอาชญากรรม นะครับผมไม่มีตรงนั้น นะครับผมไม่เคยโดนจับนะครับแต่โดนไล่จับไม่รู้กี่ครั้งนะครับแต่ผมไม่เคยโดนจับ นะ ก็ถอยออกมาได้นะครับนะถอยออกมาได้ก็เหมือนนะครับผมจะยกตัวอย่าง นะครับยกตัวอย่างว่า เอาง่ายๆคือเอาหลักๆเลยนะครับสังคมของเราสังคมยาเสพติด นะครับ สังคมยาเสพติดนี้ผมอยากจะบอกอยู่ว่า สังคมนี้เอาง่ายๆคือวัยรุ่น นะครับในสังคมไทยนะครับเป็นคนติดยา เยอะแยะมากมายนะครับคนติดนะครับ นะคนติดคนเสพเยอะแยะมากมายนะครับแต่คนขายเขาไม่เสพไม่สูบกันนะครับคนขายเขาผลิตอย่างเดียวรับตังค์อย่างเดียวเขารวยนะครับคนเสพก็เป็นบ้าเป็นบอไปนะครับไม่ว่าจะเป็นก่อเหตุอาชญากรอาชญากรรมเยอะแยะมากมายนะครับยิ่งกฎหมายออกมายาบ้าห้าเม็ดไม่ผิดกฎหมายนะครับไอ้พวกคนขายมันก็รู้กฎเกณฑ์ตรงนี้นะครับ แล้วทำไมมันต้องถือไปสิบเม็ดล่ะสิบเม็ดเป็นผู้ขายมันก็ต้องถือห้าเม็ด นะครับกฎหมายออกมาว่าห้าเม็ดเป็นคนเสพ นะ ไอ้เราก็ไปซื้อห้าเม็ดหรือไม่เราถือไปขายห้าเม็ดอันนั้นก็เป็นคนเสพแล้ว นะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านกฎหมายของเขานะครับเขาออกมา ก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับก็ว่าไปตามกระบวนการยุติธรรม นะครับเขาว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้นนะครับในเมื่อว่าเขามีอำนาจเราไม่มีอำนาจนะครับคนเสพเหมือนกันนะครับ นะ คนเสพหรือว่าคนขายนะครับรายย่อยอะไรต่างๆก็แล้วแต่ นะก็อยากจะฝากเตือนนะครับเวลาคุณเข้าไปยุ่งนะครับหนึ่งครั้งนะผมจะบอกว่ามันไม่แค่ทำลายแค่อนาคตของคุณ นะครับ นะน้องๆก็ฟังไว้นะครับนะเวลาคุณเข้าไปยุ่งยาเสพติดหนึ่งครั้ง นะครับไม่ใช่แค่ทำร้ายชีวิตคุณ นะครับถ้าคุณมีครอบครัวนะครับมันทำร้ายชีวิตของคุณ นะครับครอบครัวของคุณนะครับพ่อแม่ลูกเมีย นะครับห้าชีวิตนะครับที่คุณต้องสูญเสียไปนะครับสูญเสียอนาคตคุณทำลายอนาคตเขานะครับถ้าคุณไปยุ่งกับอบายมุข นะครับประเภทยาเสพติดทั้งหลาย นะครับ นะก็ฟังไว้นะครับนะถ้าเราถอนตัวได้นะครับในสังคมทุกวันนี้ก็ถอนตัวออกมานะครับ หัดทำมาหากินนะครับทุกวันนี้เขาแข่งกันด้วยการทำมาหากิน นะครับผู้ชายเหมือนกันนะครับคนที่โสดนะ ก็จงจำคำพูดของผมเอาไว้นะครับบางทีบางครั้งประสบการณ์ผมก็ผ่านมาเยอะนะครับ ให้จงจำเอาไว้เลยนะครับ ถ้าเราวิ่งตามผู้หญิง นะ เราจะเสียเงินเสียทอง นะครับแต่ถ้าเราวิ่งตามเงินนะครับเราจะไม่เสียผู้หญิง นะ ก็ทำมาหากินนั่นเอง นะครับอบายมุขต่างๆนะครับบางทีบางครั้งมันก็อยู่ที่สังคมนะครับส่วนรวม นะ น้องๆอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ฟังไว้นะครับสังคมส่วนรวมนะครับยิ่งน้องเข้าไปพัวพันรายใหญ่นะครับเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับรายใหญ่ นะ อันนี้ก็จะเล่าให้ฟังนะครับประวัติเก่าๆผมก็จะอธิบายนะครับมาอธิบายในด้านที่ สังคมนะครับส่วนรวมที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ เราเข้าไปยุ่งนะครับนะรายใหญ่นะครับรายกลางนะ ยังไม่เท่าไหร่นะครับเขตชุมชนยังไม่เท่าไหร่นะครับอาจจะมีขัดผลประโยชน์กันนะครับบางคนค้าขายในหมู่บ้านคุณอาจจะไปทับเส้นเขานะครับถ้าเราดีดตัวขึ้นไปอีกไปขาอ่าไปขารายกลาง นะครับ เราก็จะโด่งดังในอำเภอ นะครับ ถ้าเราข้ามไปขายในอ่าเหนือขึ้นมารายกลางอีกนะครับเราก็จะไปโด่งดังระดับจังหวัด นะครับระดับจังหวัดอะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะมีผู้ที่มีอิทธิพลอยู่นะครับครอบงำของพวกนี้ของผิดกฎหมายมันจะมีผู้ที่มีอิทธิพลนะครับครอบคลุมครอบงำต่างๆนะครับ ถ้าเราทำนะครับเราทำของผิดกฎหมายนะครับไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม นะครับมันจะมี คนที่ควบคุมอยู่ นะครับ มันมีตัวใหญ่อยู่นะครับตัวใหญ่เขาจะไม่ยุ่งอะไรทั้งนั้นนะครับเขาจะหาสินค้ามาให้นะครับรายย่อยนะครับไปจำหน่ายนะครับ ผู้ที่ บริโภคนะครับผู้ที่บริโภคก็วัยรุ่นทั่วไปนะครับวัยรุ่นขี้ยานั่นเอง นะครับ นะ รายใหญ่จริงๆเขาไม่ทำนะครับเขาเอาแต่เงินนะเขาสรรหาของมาให้นะครับรายกลางรายกลางก็มาให้รายรายล่างขายนะครับจำหน่ายเพื่อว่าส่งตังค์ให้รายใหญ่นั่นเอง นะครับแต่รายล่างรายไหนก็ตามนะครับรายไหนก็ตาม ที่ไปทำแล้วนะครับมันจะไม่สามารถออกได้นะครับเขาเรียกว่าขึ้นหลังเสือนะครับมันจะลงไม่ได้ นะครับ อ่านอกจากว่านะครับ ทุกคนนะครับเข้าไปยุ่งของอบายมุขต่างๆนะครับเกี่ยวกับด้านสิ่งผิดกฎหมายต่างๆนะครับ คำนี้ผมพูดไม่ผิดนะครับฟังเอาไว้นะครับถ้าคุณเข้าไปยุ่งเมื่อไหร่ นะคุณจะลงหลังเสือยากนะครับมีแค่ข้อยกเว้นให้คุณนะครับมีแค่ข้อยกเว้นให้คุณ แล้วเขาจะมาพูดกับคุณว่า มึงจะหนีไหมนะครับหรือมึงอยากจะตายหรือมึงอยากติดคุก นะครับหรือมึงจะทำต่อ นะครับ มันก็มีอยู่ สามสี่ ข้อหลักๆที่เขามายื่นข้อเสนอให้คุณนะครับ ในเมื่อวันใดคุณเข้าไปหลงผิดกับอบายมุขต่างๆนะครับมีอยู่สี่ข้อ นะครับมายื่นข้อเสนอให้คุณคุณจะทำต่อหรือเปล่า นะครับคุณจะหนีถ้าไม่ทำ นะครับแต่ถ้าคุณอยู่คุณก็ติดคุกนะครับแต่ถ้าคุณ ยังดื้อดึงขัดขืนนะครับไม่ให้ความร่วมมืออะไรเขาต่างๆนะเขาก็จะเก็บคุณ นะครับมันก็มีแค่นั้นนะครับ นะมันก็ไม่แตกต่างจากมือปืน นะ มือปืนนะไอ้พวกนี้ผมก็ผ่านมาหมดนะครับบางคนบางครั้งเมื่อก่อนนี้เขาก็ชวนผมไปนะครับเรื่องพวกนี้แต่ผมไม่ยุ่ง นะผมผ่านมาหมดนะครับนะนี่เอามาตักเตือนสังคม นะครับการที่เราเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขต่างๆนะครับเวลาคบเพื่อน นะครับสำคัญเลยนะครับเพื่อนพาไปตายก็มีเยอะแยะมากมาย นะครับไอ้คนที่พาไปมันก็ไม่ได้ตายอะไร นะ ก็เห็นหลายเคสนะครับนะ หลายเคสนะก็ฝากนะครับนะฝากสังคมนะครับการที่เราจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขต่างๆนะครับนะก็คิดวิเคราะห์แยกแยะให้ดีนะครับการที่เรานำตัวเราเข้าไป นะครับมันจะทำลายอยู่ห้าชีวิตนะครับไม่ว่าจะทำลายเราพ่อแม่ลูกเมียนะครับห้าชีวิตที่เราต้องสูญเสียไปนะครับเสียอนาคตนะครับถ้าเรามีงานอยู่ถ้าเราไปยุ่งนะครับมันก็จะสูญเสียทั้งงานทั้งเงินทั้งอะไรต่างๆนะครับเราก็ไม่มีปัจจัยมาเลี้ยงครอบครัว นะครับฉะนั้นนะครับในสังคมก็ต้องคิดให้ดีนะครับการที่เราจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติดต่างๆนะครับก็ให้คิดวิเคราะห์แยกแยะให้ดีนะครับเราโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับการใช้ชีวิตวัยรุ่นนะครับก็เข้าใจ นะครับ เข้าใจว่าการใช้ชีวิตวัยรุ่นนะครับเราทำตัวยังไงนะครับการคบเพื่อนยังไงนะครับการสังสรรค์เฮฮานะครับชีวิตวัยรุ่นหลายๆคนก็ผ่านมาหมดนะครับทุกคนนะครับมีสิทธิ์แก้ตัวนะครับทุกคนมีสิทธิ์ถอยออกมานะครับกับอบายมุขที่มันไม่ดีนะครับมันอยู่ที่ตัวเราที่จะเลือกเองนะครับมันไม่ได้อยู่ที่ใครเลยนะครับไม่ว่าใครอยากจะเลิกอะไรก็ตามนะครับไม่ว่าจะเลิกยาเสพติดไม่ว่าจะเลิกเหล้าบุหรี่อะไรกันต่างๆนะครับมันไม่ได้ไปขึ้นอยู่ว่าเออไปออกกับพระไปออกกับพระออกมานะครับไปสัญญากับพระไปสัญญากับพุทธเจ้าไปสัญญากับอะไรก็แล้วแต่นะครับพอมาอยู่บ้านเลิกไม่ได้นะครับอันนั้นก็มันก็จะเป็นบ้าเป็นอะไรไป นะครับถ้าเราจะเลิกมันอยู่ที่ใจเรานะครับเราหยุดมันอยู่ที่ใจเรา นะครับสุขภาพเราก็ดีขึ้นด้วย นะเหมือนผมนะครับผมจะเลิกอะไรผมก็เลิกนะครับหักดิบไปเลยนะครับอยากจะทำอะไรก็ทำนะครับชีวิตเป็นของเรา นะครับอนาคตข้างหน้ามันก็เป็นของเรา นะครับไม่ใช่เป็นของใคร นะครับบางทีบางครั้งนะครับนะทุกวันนี้นะครับนะ ยามเรามีนะครับ ยามเรามีแรงนะครับให้เราเก็บให้เราหาให้เราออม นะครับยามที่เราไม่มีแรงนะครับยามเราแก่เราเฒ่าไป นะครับมันจะลำบากในตอนบั้นปลายนะครับก็ให้น้องๆนะครับพยายามเก็บออมนะครับอบายมุขต่างๆนะครับก็ ถ้าใครยังยุ่งอยู่นะครับก็ให้ลดละเลิกซะ นะครับลดละเลิกนะครับเวลา เจ้าหน้าที่เขาจับมานะครับมันก็จะกลายเป็นสูญเสียหลายๆอย่างนะครับสูญเสียความรู้สึกนะครับคนที่เสียใจที่สุดคือครอบครัว หรือพ่อแม่นั่นเอง นะครับสิ่งที่เราประพฤติตนปฏิบัติได้ตอนนี้คือเราต้องถอยออกมาลดละเลิกให้ได้ นะครับ ก็เกี่ยวกับยาเสพติดนะครับไอตัวใหญ่ๆในหมู่บ้านอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าคุณ จะทำนะครับจะทำจะอะไรก็ ให้นึกถึงครอบครัวเอาไว้ นะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนะเราห้ามใจเราได้นะครับผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ นะครับนะก็เป็นหูเป็นตาให้เจ้าหน้าที่นะครับหลายๆเรื่องหลายๆอย่างนะครับก็เรื่องยาเสพติดมันก็เป็นปัญหาเรื้อรังมานานเกี่ยวกับสังคมไทยนะครับอันนี้ก็ว่ากันไปอีกทีนึงนะครับทางด้านกฎหมายนะครับก็แล้วแต่เขาจะออกมานะครับแต่ว่า ยาบ้าห้าเม็ดนะครับเป็นคนเสพอันนี้ผมก็ไม่สนับสนุนเท่าไหร่นะครับก็เป็นเรื่องอาจจะมอมเมานะครับเยาวชน นะครับเป็นชี้ทางนะครับชี้โพงให้กระรอกนะครับคนขายมันก็ถือห้าเม็ดมันก็เป็นคนเสพแล้วนะครับจ่ายตังค์ห้าพันหมื่นหนึ่งมันก็จบแล้วทุกวันนี้นะครับเมื่อก่อนนี้ถือหนึ่งเม็ดก็กลายเป็นคนค้าแล้วนะครับแพ็คหลอดก็กลายเป็นคนค้าแล้วนะครับไอห่อถุงห่อถุงแบบไม่แพ็คหลอดนี้ เอามาเสพได้นะครับกฎหมายนะครับมันก็มีช่องโหว่อยู่ นะครับนะหลายๆครั้งหลายๆคราวนะครับเป็นช่องทางหาเงินให้ผู้มีอิทธิพลบางกลุ่มด้วยซ้ำนะครับบางสีด้วยซ้ำ นะครับจับเราได้นะครับตรวจเยี่ยวเจอจ่าย ห้าพัน จ่ายหมื่นหนึ่งก็จบกันไปนะครับมีเยอะแยะมากมาย นะครับ นะอันนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งนะครับที่เป็นช่องโหว่นะครับนะก็ว่ากันไปนะครับก็ ดูแลนะครับก็ช่วยกันดูแลนะครับปัญหาสังคมก็มีปัญหาเรื้อรังกับเกี่ยวกับยาเสพติดมานานนะครับหลายๆครั้งนะครับผมก็อยากจะพูดให้มันมากกว่านี้นะครับแต่มันไม่สามารถพูดได้ นะครับนะบางทีบางครั้งนะครับนะผมอยากจะพูดเยอะแยะมากมายนะครับจะเอามาตักเตือนเกี่ยวกับสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นความเป็นอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ ต่างๆในสังคมนะครับผมสามารถพูดได้ทุกเรื่องนะครับผมผ่านมาหมดทุกเรื่องนะครับผมอายุป่านนี้แล้วนะครับผ่านเรื่องราวร้ายๆมาหลายครั้งหลายคราวนะครับรอดตายมาก็มาก็กี่ครั้งแล้ว นะครับไม่ว่าจะรอดตายในชีวิตวัยรุ่นไม่ว่าจะรอดตายในชีวิตรับราชการนะครับเป็นทหารมานะครับอันนี้ก็อยากจะมาฝาก เตือนนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับเด็กๆทั้งหลายนะครับเมื่อเติบมานะครับเมื่อคุณเติบโตมานะครับ จงช่างจงสร้างความภูมิใจนะครับให้ครอบครัวสร้างความภูมิใจให้ตัวเอง นะครับ นะ อันไหนที่ลดละเลิกได้ก็ลดละเลิกเสียนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเราแข่งกันด้วยการหานะครับหาอะไรหาเงินสร้างนะครับสร้างตัวตนนะครับในรูปแบบที่เราอยากจะมีอยากจะใช้นะครับสิ่งไหนที่เรารักเราชอบเราปฏิบัติประพฤติตนให้ดีในสังคมแค่นั้นเองนะครับ เพื่อนคนไหนที่มันไม่ดีนะครับพยายามลดละเลิกถอยออกมานะครับ แค่นั้นเองนะครับถ้าเรายิ่งไปยุ่งนะครับเกิดว่ามีปัญหาขึ้นมาเราก็จะซวยไปด้วย นะครับ นะก็รู้จักคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับเราโตขึ้นมานะครับเมื่อคุณโตขึ้นมานะครับคุณจะรู้นะครับว่าอะไรเป็นอะไรในสังคม นะ ก็ฝากไว้นะครับสังคมนะครับนะชีวิตวัยรุ่นนะเราเปลี่ยนแปลงได้นะครับไม่ใช่ว่าให้คนอื่นมาเปลี่ยนแปลงนะครับไม่ใช่ว่าใช้มนต์คาถาอะไรมาเปลี่ยนแปลงเรานะครับตัวเราสามารถสั่งใจเราได้นะครับเมื่อใจเราสั่งนะครับให้หยุดการกระทำต่างๆนะครับสมองเราก็จะหยุดนะครับทุกอย่างนะครับมันอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้นนะครับก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับน้องๆพี่ๆทุกคนนะครับใครที่ยุ่งเกี่ยวนะครับเรื่องพวกนี้นะครับใครทำดีก็ทำดีต่อไปนะครับก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับนะเหนียวในด้านเกี่ยวกับสังคมนะครับเกี่ยวกับอบายมุขต่างๆนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มาเล่านะครับมาสู่กันฟังนะครับมาตักเตือน นะครับโอเคนะครับหลังจากนี้ก็ขออนุญาตลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับมีเรื่องไหนที่จะมาตักเตือนคราวหน้านะครับก็ค่อยว่ากันใหม่นะครับโอเค นะครับก็ขอบคุณมากที่ดูที่รับชมรับฟังจนจบนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ